สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เป็นวันอังคารที่ 19 ครับผม เดือนมกราคม 2564 อากาศช่วงเช้าหนาวมากนะครับผม อากาศเย็นมาก ช่วง 6 โมง ก็ประมาณ 11 องศานะครับผม อากาศหนาวๆอย่างนี้ FC ทุกๆท่านก็ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับผม วันนี้ช่างกบก็จะพามาทำการเช็คหรือตรวจซ่อมเช็ค inverter จีนนะครับ 1,000 วัตต์นะครับผม รุ่น STA 1000A นะครับผม อันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการซื้อที่ร้านช่างกบนะครับ วันที่ 8 เดือน 8 63 ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ พอดี ลูกค้าเอาไปคีบ เอาไปต่อ ไม่ใช่ต่อผิดนะครับ เป็น เอาไปใช้งานเกินวัตต์ แล้วทำให้ มันร้องปี๊ดลูกค้าบอกอย่างนี้นะ ผมยังไม่ได้ลองเลย แล้วมันก็ร้องอยู่อย่างนั้นตลอด เราก็มาทำการตรวจเช็คซ่อมกันเลยครับ ตรวจเช็คกันเลยว่ามันเป็นยังไงโอเคครับผม ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ ก็คงจะเห็นกันนะครับผม มิเตอร์ ขอแกะ ทำการแกะเครื่องก่อนนะครับผม ช่างกบก็ขอทำการแกะเครื่องก่อน นะครับผม ใช้เครื่องทุ่นแรงก่อนนะครับ จะได้ เร็ว ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ที่เคยรีวิวไปแล้วล่ะครับ ของเดลตัน ใช้ดีครับ เมื่อวานก็ไปเดินระบบไฟทั้งหลัง แถวบ้านนะครับ ใช้ดีใช้ดี เจาะปูนเจาะเหล็กได้ประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะชั่วโมงหนึ่งเจาะปูนเจาะประมาณ10-15 จุดนะครับตัวนี้แหละครับที่เคยรีวิวไปแล้ว ใช้ดีครับ น่าจะได้ประมาณ50 นาทีอะแบต12 โวลต์ลูกหนึ่ง3 ก้อนนะครับ เกือบชั่วโมง 15 จุด ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ออกก่อน เก็บน็อตไว้ดีๆนะ หาอีก แม่เหล็กดูดไว้ก่อน เอาแม่เหล็กดูดไว้ครับ ต่อไปก็เก็บ เอาเหล็กตัวนี้ออก แผ่นเหล็กตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็แกะงัด มานิดนึง เพื่อที่จะได้สไลด์ออกง่ายนะ ก็สไลด์ออกมาเลยครับผม แผ่นนี้ก็เอาทิ้งมานะครับ ไว้ข้างล่างก่อน แผ่นนี้เอาไว้เผื่อดู นี้จะได้ทดสอบว่ามันอาการอะไรครับ จะได้ดูด้วยกัน ขาบอกร้องปีด ปีดแล้วก็ ร้องตลอดนะครับไม่ ร้องตลอด กันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ออกก่อน วางไว้แถวนี้ก่อนครับผม เปิดแล้วนะครับ นี่ครับ ปีตลอดเลย ขึ้นประมาณนี้ครับผม ร้องปีดยาวเลยลูกค้าบอกก็น่าจะประมาณนี้ครับ ปิดก่อนครับ อันนี้เราก็มาเช็คตรง ถ้ามันร้องอย่างนี้ เช็คตรงไหนก็คือ ถ้าลองงี้ส่วนมากจะเช็คตรงภาค inverter ภาค inverter นะครับไม่ใช่ภาค converter มันจะมีสองภาค ดูยังไงครับผม นี่ เห็นไหมครับ มองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ ตรงที่มี เรียกว่า ตรงนี้ที่มีขั้ว ไฟ 12 โวลต์เข้าไปจ่อตรงนี้ก็คืออันนี้ภาค converter ก็คือสร้างไฟ 300 โวลต์ตรงนี้ครับผมนี่ C สร้างไฟ 300 โวลต์ก็คือภาค converter ส่วนภาค inverter ก็คือ output ที่มีสายออกมานี่ภาค converter เอ้ยภาค inverter ครับอันนี้ภาค converter สร้างแรงไฟ จาก 12 เป็น 300 โวลต์จาก 300 โวลต์ทำการ เปลี่ยนแปลงผ่านม็อบ เปลี่ยนแปลงออกมาก็กลายเป็นไฟ AC 220 โวลต์ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากอย่าไปคิดมากครับไม่ต้องไปไล่เยอะ เช็คแค่ว่ามันทำงานยังไงแค่นั้นครับ แล้วก็ถอดตรงนี้ออกก่อน น่าจะเห็นมิเตอร์กันนะครับเดี๋ยว มันขาวๆไงไม่รู้ โอเคน่าจะเห็นนะครับ มิเตอร์ที่มันขึ้น ขึ้นประมาณนี้ครับ มิเตอร์ผมมันขึ้นแค่นี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนถ่านขึ้นประมาณนี้ ก็จะมาวัดตรงภาค inverter นะครับว่ามันช็อตกี่ตัว ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ไฟออก มันจะมีไดโอด2 ตัว D ตำแหน่ง D14 กับ D13 ถ้าตำแหน่งเป็น D เป็นไดโอดนะครับ นี่ไดโอดเรียงกระแสไดโอด มีไดโอด2ตัว ฝั่งนี้จะเป็น MOSFET ตำแหน่ง Q MOSFET converter MOSFET inverter 4ตัว ฝั่ง ภาคละ4ตัวครับอันนี้ก็มีไดโอดตำแหน่ง D คำว่า D นี่ก็คือไดโอด แล้วก็มาเช็ค4ตัวนี้ ว่ามันเสียไหมดูนะครับดูมิเตอร์ ขาแรกขาทางขวามือทางซ้ายมือจะเป็น ขา gate ขากลางจะเป็น ขา drain เราก็วัดแค่ขา drain กับขาซอสนะครับ เห็นไหมขึ้นเต็ม speed อันนี้ขึ้น ยังไงเราก็ต้องถอดวัดนะครับ ขึ้นเห็นไหมขึ้นแดงเต็ม speed เลย นะครับผม แสดงว่า มีปัญหาแน่นอนเราก็ถอด เหมือนเดิมครับ ไหลตะกั่ว ไอ้ตะกั่วเหมือนเดิมครับ ตะกั่วใส่ แล้วก็ค่อยถอด ดึงออกมาเลยนะครับมันจะได้ เพราะว่ามันปิ้นสองหน้ามันจะ ถ้าเราบางทีเราดูดตะกั่วมันจะ ยังไงล่ะขา ลายวงจร pattern ลายวงจรมันจะขาดนะครับ ขามันชอบหลุด ดึงเลยก็ได้ครับ ก็ดึงกัน ที่ขีบ ร่วงข้างล่าง ดึงออกมาแล้วก็ทำการวัดดูนะครับว่า มันมีตัวไหนช็อต ถ้าไม่วัดก็เปลี่ยน ทั้งหมด4ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราวัดเผื่อเก็บไว้แต่ถ้าเป็นล็อตเดียวกันมันจะทนครับ ถ้าคนละล็อตมันจะไม่ค่อยทน มาวัดดูครับ4ตัวว่าตัวไหนมัน ขาดมั่ง ตัวไหนมันช็อตมั่งครับ เหมือนเดิมครับเด่น อันนี้ไม่ช็อต อันนี้ก็ไม่ช็อต อันนี้ช็อตครับเห็นไหมขาเด่นกับขาซอส สองขานี้ช็อต วัดขากลางกับขาทางขวามือ วัดอย่างนี้ก็ได้ครับ จิ้ม เทียบกับโครงอ่ะ จิ้ม นี่ช็อตครับ นี่ก็ช็อตครับ จิ้มเลย เทียบกับโครง จิ้มเลย ถือว่า ช็อต2ตัวครับ ผมก็จะเปลี่ยน ทั้งหมด4ตัวเลยนะครับอันนี้น่าจะไม่ช็อตอ่ะไม่ช็อตครับแต่ว่า อยากรู้วิธีการ trig ขาการกิน ไม่ใช่การกินการ trig ขาว่ามัน on off ได้สนิทไหมวิธีการทำก็คือ ตั้งคูณ 10K นะครับ แล้วก็มา trig ดูก็คือ วัดอย่างนี้ครับผม เดี๋ยว วิธีการ ช็อตขาอย่างนี้ หมายถึงช็อตทุกขานี่เพื่อ มันจะมี C ข้างในเพื่อให้มันคลายประจุอย่างช็อตอย่างเงี้ย ถ้าไม่คลายประจุมันจะ trig ยาก คลายประจุช็อตอย่างเงี้ย ปุ๊บ ก็มาวัดดู ถ้ามันรั่วมันจะขึ้นนะครับ โอเค พลิกขา trig ให้มัน on ก็คือเอาบวก อันนี้เป็นบวกนะครับ เอาสีดำอ่ะ trig ขา gate ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บเราก็มาวัดที่เดิมนี่มัน on แล้วนะครับเห็นไหม on แล้วก็คือขึ้น ถ้า trig ให้มันปิดเอาสีแดง trig กับ trig ตรงขา gate ปุ๊บมันจะปิด วัดตรงนี้คือจะปิดแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ มันต้องปิดเปิดได้ on off ได้ อันนี้เหมือนกัน มันช็อตหรือเปล่าตัวนี้ โอเค สีแดงจับขาขวามือ สีดำจับขากลางขาเด่น แล้วก็เอาอยากจะ trig ให้มัน on ก็คือเอาสีดำมา trig ขา gate ขาทางซ้ายมือปุ๊บปล่อย แล้วก็มาจับนี่มันกินกับคือมัน off แล้วมัน on แล้วนะครับ สลับก็ขึ้น นี่ off แล้ว ถ้าอยากให้มัน on มัน on แล้ว ตอนนี้อยากให้มัน off แล้วก็เอาสีแดงมาที่ขา gate ปุ๊บ นี่มัน off แล้วเห็นไหม สลับก็ขึ้นข้างเดียวเห็นไหมมัน off แล้วนะครับ เวลา trig เสร็จเราก็ trig ให้มัน off นะครับ อย่าให้มัน on ไม่งั้น ช็อตเลยนะครับ เวลาใส่ เวลาวัด เวลาเอาใส่คือเอาใส่ในวงจร ต่อไปเราก็มาวัดความถี่ดู ความถี่ที่มันออกจาก IC สร้างความถี่ เราต้องวัด ฝั่งนี้จะมีความถี่ประมาณ 50 เฮิรตซ์เราก็วัดก่อนนะครับ ก่อนจะใส่ ฝั่งนี้จะความถี่จะประมาณแล้วแต่กำหนด 28 40 25 K อันนี้เป็น K ฝั่งนี้ความถี่ก็วัดเหมือนกัน ถ้ามันเสีย ฝั่งนี้ก็วัดเป็นความถี่เป็นเฮิรตซ์50 เฮิรตซ์55 เฮิรตซ์เดี๋ยวดูก่อน มันจะเท่าไหร่ นี่ IC สร้างความถี่ให้ดูก่อนนะครับแป๊บนึง อันนี้ IC สร้างความถี่นะครับ น่าจะเห็น เดี๋ยวกลับ นี่ IC สร้างความถี่ตรงนี้นะครับ นี่ภาค converter น่าจะเห็นกันนะครับ 705 7,500 ก็คือ7 KA 7500อันนี้ฝั่งนี้เป็น IC สร้างความถี่ของ inverter ตรงนี้ครับ inverter กลับหัว อันนี้ inverter ครับผม494 L TL 494 TL 494ตัวนี้ TL 494ครับผม อันนี้ชุดควบคุมพวก เรียกว่า เวลา error amp พวกอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะให้ดูนะครับ ว่า ขา gate ของภาคอินเวอร์เตอร์มันมีเท่าไหร่ ทั้งความถี่แล้วก็โวลต์นะครับ ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่อันนี้ผมตั้งไว้ที่ DC นะ ดูกันเลยครับผมเปิดเครื่อง ทำงานแล้วนะครับปิด ก็มีไฟขึ้น เอา นี่ทำการเปิดแล้วนะครับ ทำการเปิดแล้ว เปิดแล้วนะครับผมแล้วก็มาวัดโวลต์ว่ามันได้เท่าไหร่ สีดำแตะตรงลบผม300โวลต์นะครับ ขั้วลบ แล้วก็มาวัดขา gate ขาฝั่งซ้ายมือ 6.2 โวลต์ 6.20 6.20 5.90 5. ขานี้จะน้อยมาก 6.4 รู้สึกว่าขา ตัวที่3นี่จะได้ 5.89 ตัวนี้ครับ ตัวแรกฝั่งซ้ายมือจะได้ 6.20 6.20 ตัวที่3 5.98 ตัวที่4 6.41 แล้วมาวัดเฮิร์ตกันดูนะครับความถี่ จะได้ประมาณ 50 ไม่เกิน 52 เฮิร์ตซ์ เหมือนเดิมนะครับสีดำแตะตรงขั้ว300 โวลต์ ขั้วลบ วัดเฮิร์ตซ์นะครับ ผมยังไม่ขึ้นรู้สึกเฮิร์ตซ์ไม่ขึ้นแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมดูเฮิร์ตซ์นะครับ ความถี่เฮิร์ตซ์ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ51 เฮิร์ตซ์ 51 เฮิร์ตซ์ 51 เฮิร์ตซ์ 51 เฮิร์ตซ์ทุกขานะครับ นี่ความถี่เดี๋ยวจะมาดูพันกัน สัญญาณพันมันขึ้นยังไง นะผมเอา scope มาก่อน โอเคครับผม เข้าเรื่องกันต่อ จะเปิดเครื่อง วัดให้ดูว่าความถี่เท่าไหร่ ปึ๊บ ก็มาจิ้ม ขาเกต นี่ครับผม ประมาณนี้ มันจะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู จะไอ้มืดๆไปหน่อยผมจะให้ซูมดูไอ้ความถี่นะครับ ความถี่ครับผม นะครับจะได้ประมาณนี้50 เฮิรตซ์ นี่แหละความถี่จะออกมา55ต้องมีทุกขานะครับ11 โวลต์ peak to peak 55 50 เฮิรตซ์ ตรงนี้ scope ใช้ scope จับจะได้ประมาณนี้ โอเคครับผม ก็ จะใส่ MOSFET แล้วนะครับ ก็จะทำการใส่ MOSFET นะครับผม แบบดี นี่ก็ได้ทำการดูดตะกั่วออกแล้วนะครับ ดูดตะกั่วออกแล้วแล้วก็ทำการใส่ MOSFET ลองทดลองใส่ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ทำงานไหม เดี๋ยววัดสัญญาณ มันจะมีช่วงเห็นไหม ตัวที่3ขาไฟมันจะไม่เท่ากันเอาตัวเก่าลองใส่ดูก่อน มันแปลกๆไงไม่รู้ครับเผื่อมันมีอาการช็อต ใส่ผสมกับตัวใหม่ นี่ตรงนี้ ขานี้ครับ ตัวนี้ ไฟไม่เท่ากันเท่าเพื่อนนะมันได้5โวลต์ ตัวอื่นมาได้6 โวลต์กว่า วัดดูแล้วมันไม่มีอะไรเสีย มันเหมือนว่า IC มันจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูครับ เอาตัวเก่าลองใส่ดูก่อน มันจะได้ไหม จะทำงานเท่ากันไหม เป่าตะกั่ว ถ้าขาทำงานไม่เท่ากันก็มีสิทธิ์ช็อตได้นะครับ คือถ้า MOSFET แต่ละตัว ความถี่หรือว่า ไฟที่มัน ออกมาจาก IC พันน่ะที่สัญญาณพันออกมามันไม่เหมือนกันมันก็จะทำให้ ช็อตได้นะครับผม เราก็ต้อง ไอ้นี่นิดนึงครับผม ต้อง พิจารณาแล้วก็ ดูดีๆครับผมสังเกต ล้างก่อนแป๊บหนึ่งครับผม อย่าให้ขามันถูกแตะกันนะครับล้างให้สะอาดก่อน การทดสอบ ก็มาทดลองกันเลยครับ คีบสาย มาดูโวลต์ที่ออกมานะครับ เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า เป็นมิเตอร์เข็ม ไม่เห็น ตั้งไว้ที่ หรือเป็นมิเตอร์ดิจิตอลดีกว่าเนาะ จะได้เห็นเป็นตัวเลข <coughs> ว่ามันทำงานหรือยัง ตั้งไว้ที่ AC นะครับ AC เห็นไหมครับ เห็นนะครับ ตั้งไว้ที่ AC จะมาวัดตรงนี้ เปิดทำการเปิด อันนี้ผมเปลี่ยนนะอึ๊บ โอเค มาแล้วนะครับ แล้วก็มาจับตรงนี้ครับผม เอาพุทออกไหม217.9 AC นะครับ ใช้ได้ครับผม ถือว่าทำงานแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา 217 218โอเคครับผม ถือว่าผ่าน การ ทำงาน เรียบร้อย เดี๋ยววัดให้ดูใหม่ นี่ครับผม คีบแล้วอันนี้219ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นไฟ อันนี้ผมกระแสไม่เยอะมันกินอยู่ที่ 0.4 0.42 12 โวลต์นะครับผมผ่านหลอดหนึ่งครับผม โอเคครับ ก็คงจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อม เมื่อกี้นี้ ตัวนี้มันมีปัญหาพอผมใส่แล้วมันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับ การทำงาน ร่วมกันแล้วมัน บางทีมันก็ เล็กๆน้อยๆคงไม่มีปัญหาอะไรมาก ครับผมพอตรวจเช็คดูแล้วไม่มีอะไรเสีย ก็เลยทดสอบโดยเอาตัวเก่ามาผสมกับตัวใหม่ดู ว่ามันทำงานได้ไหมแล้วก็จะใส่ตัวใหม่หมดเลยนะครับ ใส่4ตัวเพราะว่า มันจะได้ทนเกรดเดียวกันนะครับผมโอเคครับก็คงจะจบคลิป แนวทางการตรวจเช็คซ่อมอินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์ โซล่าเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ก็ฝาก จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างกบจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ